คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์สะกดใจ หรือเธอมีวิชา
เมื่อไหร่จะถึงบ้าน
เธอสะกดใจห้ามมองใคร
ขำแบบมันเหมือนมันโดนเส้นแล้วมันขำมาเองอ่ะไม่ผิดหวังครับ สนุกมากชอบชอบ
ไปดูหนังมาเป็นไงบ้าง
ฮามาก
ฮะ
ฮามาก
เรื่องอะไรนะ
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
ฮามากน่ารักมากมากมากแล้วก็ฮามากมากด้วย
เหรอ
ฮามาก
สนุกใช่ปะ
สนุกสนุกตอนท้ายนี่จริงๆหนังดีมากเลยนะผม ผมให้คะแนนแบบเต็มเลยทะลุด้วย
สนุกด้วย
ทะลุด้วยสนุกชอบชอบ
อะไรนะที่บอกว่าอะไรขำอะไรขำไม่มีอะไรนะ
ฮะ
ที่หนูบอกว่าขำแบบอะไรนะขำเรื่อยใช่ปะ
ขำแบบ มันเป็นการขำที่แบบผมผมขำแล้วมันไม่รู้สึกตัวมันแบบขำแบบมันเหมือนมันโดนเส้นแล้วมันขำมาเองอ่ะไม่ผิดหวังครับ สนุกมากชอบชอบ